หัวเทียนแต่งแบบไร้เขี้ยวนะครับผมกับน้ำมัน E ยี่สิบ นะ อย่างสุดอะ
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck?
โอเคนะผมก็สวัสดีคุณผู้ชมท่านนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel NuT EATo ก่อนจะไปชมคลิปกันอย่าลืมกด Subscribe ให้กันเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้อย่างที่เห็นไฮไลท์ต้นคลิปนะครับผม ก็ตอนนี้ ผมก็ได้ลอง เอารถผมนะ มาเติมกลับมาเติม E ยี่สิบ อีกครั้งนะครับผม ก็หลังจากที่ผมเติม เก้าสิบเอ็ด มานานนะ แล้วก็ผมก็ใช้กับหัวเทียนแต่งแบบไร้เขี้ยวนะครับผม ซึ่งถามว่ามันดีไหม ก็ตามที่ใช้งานมานะครับผม ไม่มีปัญหาอะไรนะ แล้วก็การวิ่งก็ ก็ถือว่าวิ่งดีนะ ยังไม่มียังไม่เห็นว่ามันจะมีปัญหาอะไรนะครับผม ก็ตอนนี้ ผมก็เอารถผมอะมาเติมน้ำมัน E ยี่สิบ นะครับผม แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยรถมันเหมือนมันจะแบบจะติดมือขึ้นกว่าน้ำมัน เก้าสิบเอ็ด นะ ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะหัวเทียนด้วยหรือเปล่า หรือว่าเป็นเพราะน้ำมันด้วยนะครับผม ก็แต่เมื่อมันมาอยู่ด้วยกันนะ ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่ลงตัวมากนะครับผมกับหัวเทียนไร้เขี้ยวกับน้ำมัน E ยี่สิบ เนี่ย ก็เดี๋ยวเราไปลองขับกันเล่นดีกว่านะครับ ว่ามันจะจี๊ดจ๊าดขนาดไหน โอเค ตอนนี้เราก็ต้อง <laughs> รอข้ามถนนก่อนนะ ก่อนที่เราจะไปขับเล่น รถอย่างเยอะเลย ดูดิ โอ้โห ติดเป็นยาวเหยียดเลย ก็ถ้าชั่วโมงเร่งด่วนแบบนี้ถ้าขับรถยนต์นะ คุณผู้ชมผมบอกเลย สามชั่วโมงก็ไม่ถึงบ้าน โอ้โห ยาวเหยียดเลย ซ้อมติดปีใหม่หรือเปล่าวะเนี่ย อือหือ โคตรแรง อ้าว ไปเลยเหรอลูกพี่ ไปดิ ลูกพี่ไปผมก็ไปอะ ผมว่าผมต้องกลับไปถอด กระจกเหมือนเดิมแล้วล่ะคุณผู้ชมเพราะว่า มันต้องซอกแซกนะ เนี่ย มันซอกแซกไม่ได้นะเพราะว่า มันติดกระจก ถอยดีกว่า ทำไมพี่โซนิกเขาไปได้วะ เขาไปยังไงวะเนี่ย อ๋อ คือมันต้องใช้ความสามารถในการ ขับมากเลยนะ ถ้ามันไม่มีกระจกมันจะแบบพลิ้วกว่านี้นะคุณผู้ชม อันนี้เราก็ กลัวมันจะไปเฉี่ยว รถ ของคนอื่นเขานะถ้ามันมีกระจก และอีกอย่างแบบไฟ ด้านหลังมัน แยงตามากเลยนะ เพราะว่ามันสะท้อนกระจกเข้าหาตาผมนะ โอ้โหก็ติดเอาเลนไหนเนี่ยขอสักเลนอะขอไปด้วยหน่อย เขาก็ไม่ยอมนะ โอ้โห สุดยอดอะ โอ้โหแดงอีกแล้ว แฟบ รถเยอะไม่พอถนนติดทำถนนอีกติดไปกันใหญ่เลย โอเคนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรา ไปเจอกันตอนที่ รถ น้อยๆดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเราไปดูว่า น้ำมัน อี ยี่สิบ กับหัวเทียนไร้เขี้ยวนี้มันจะขับมันขนาดไหนนะโอเคไปเดี๋ยวเราไปชมกัน โอเคนะคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ ผ่านรถติดออกมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปลองขี่กันดู ผมว่าอารมณ์แบบ อี ยี่สิบ นะกับ หัวเทียนแบบไร้เขี้ยวเนี่ย คือ รอบรถอ่ะมันเหมือนมันจะติดมือ ขึ้นมามากกว่าน้ำมันเก้าหนึ่งนะ เหมือนมันแบบมันมีแอลกอฮอล์มาช่วยเยอะใช่ไหมครับคุณผู้ชม แอลกอฮอล์ที่ผสม ในน้ำมัน อี ยี่สิบ นะเพราะว่าด้วยส่วนผสมของน้ำมัน อี ยี่สิบ มันก็จะมี แอลกอฮอล์อยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะตาม สัดส่วนของชื่อมันนะ แล้ว ด้วย เขาเรียกว่าอะไรล่ะคือการเผาไหม้มันก็เลยทำให้การเผาไหม้ของมันอ่ะ มันน่าจะมีความ สมบูรณ์ขึ้นนะเผาไหม้ได้สะอาดขึ้นนะครับมันก็เลยทำให้รถเราอ่ะ มันมีกำลังเพิ่มขึ้นนะ เนี่ย เห็นไหมคุณผู้ชมคือมัน มันแบบว่า เสียงรถแบบมันขาดเลยนะ มัน มันแบบ มันสุดรอบของมันอะเออ คุณผู้ชมที่ทำหัวเทียนแบบ ผมใส่อยู่นะ ลองไปเติม E ยี่สิบ ดูนะครับ แต่ว่า คือ มันก็ต้องมีการปรับไล่นมหนู ขึ้นมาช่วยอีกสักหน่อยนะครับ ในกรณีที่เป็นรถแต่งนะครับ ก็ด้วยเหตุผลที่ว่า ไฟที่มันเกิดขึ้น มันอาจจะนะ ผมใช้คำว่าอาจจะก็แล้วกัน มันอาจจะมีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับผม ก็ถ้าให้ดีก็คือปรับส่วนผสม ของน้ำมันกับอากาศเพิ่มขึ้นนะครับผมเอาง่ายๆก็คือถ้าเป็นรถคาร์บัวก็ ควรที่จะนะครับผม ไล่เบอร์หนูหนูขึ้นอีกสักนิดนึงนะครับผม ก็เพื่อป้องกัน ไม่ว่าจะเป็น อ่า ในส่วนของน้ำมันบางมันก็จะทำให้แบบ เครื่องยนต์ของเรามันเกิดความสึกหรอได้ง่ายนะครับแต่ถ้าเราปรับแต่งให้มันมีความเหมาะสมแล้วผมเชื่อว่ามันก็ เป็นผลดีนะกับเครื่องนะครับผม โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะครับคลิปนี้เอามาให้ชมกันแบบเล็กๆน้อยๆว่าเฮ้ย ถ้าเราลองเปลี่ยน น้ำมันดูเนี่ยมันจะดีขึ้นไหมก็ ผลที่ได้ก็ ดีขึ้นนะ กับน้ำมัน อี ยี่สิบ กับหัวเทียนแต่งนะครับผมแบบไร้เขี้ยว ที่แบบงบแบบสบายกระเป๋าเราแค่ ร้อยบาทแต่ถ้าใครสามารถซื้อหัวเทียนได้ถูกกว่านี้งบมันก็จะถูกลงกว่านี้นะครับผม โอเคสำหรับ เทคนิคการทำหัวเทียนนะครับผมสามารถ เข้าไปดูคลิป ของผมได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมว่า วิธีการทำทำแบบไหนนะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ ตรงคำอธิบายคลิปของผมนะครับก็ สำหรับใครที่หาไม่เจอสามารถ เลื่อนลงไปดูตรงคำอธิบายแล้วก็จะมีลิงก์ คลิปวิดีโอที่ทำหัวเทียนนะครับผม สามารถเข้าไปดูกันได้โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะมีเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวมีคลิป อะไรใหม่ๆเดี๋ยวจะรีบ นำมาทำให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิป ใหม่ๆเดี๋ยวไม่แจ้งเตือนกันนะครับผมโอเคก็สำหรับใครที่อยากจะติดต่อสิ สอบถามอะไรเพิ่มเติมนะครับผมสามารถแอดเฟซผมเข้าไปได้นะครับผม พูดคุยกันสบายๆนะครับผมโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนละครับ สวัสดีครับ